ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดวันนี้เรากลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้ง พร้อมวิดีโอใหม่ที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเราเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษที่เรานำมาเล่าให้คุณฟังเป็นประจำ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปพบกับเรื่องราวอันน่าทึ่งในวันนี้กันเลย ตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพไทยมีการพัฒนาและจัดหายุทโธปกรณ์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เพิ่งถูกเปิดเผยและสร้างความฮือฮาอย่างยิ่งในตอนนี้ ก็คือการมีรายงานว่าไทยได้ติดตั้งระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดในเจสโซร์ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของศักยภาพด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคงทางทหาร ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้มานานกำลังถูกเปิดเผยให้โลกได้เห็น และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการทำงานไปจนถึงการคาดการณ์ราคาของระบบขีปนาวุธนี้แบบเต็มๆ ถ้าเรามองจากภายนอกก่อนตัวระบบขีปนาวุธใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันและแข็งแรง วัสดุหลักที่ใช้คือโลหะผสมพิเศษที่ทนต่อแรงดันสูงและอุณหภูมิร้อนจัดในระหว่างการปล่อยจรวด โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบให้มีรูปทรงแอโรไดนามิก ลดแรงต้านอากาศทำให้ขีปนาวุธสามารถทะยานไปได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำด้านหลังจะเห็นช่องระบายความร้อนและระบบขับดันที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งชนิดใหม่ ซึ่งเชื่อกันว่าให้แรงดันสูงกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า บริเวณด้านข้างของท่อปล่อยยังติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับและระบบนำวิถีที่ทันสมัย ตัวท่อถูกเคลือบด้วยสารพิเศษเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์จากฝ่ายตรงข้าม นี่คือเทคโนโลยีที่ไม่ใช่เพียงแค่เพิ่มสมรรถนะการรบ แต่ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดจากการถูกสกัดกั้นกลางอากาศอีกด้วย เมื่อเราได้เข้าไปดูในส่วนภายในของระบบนี้ จะเห็นถึงการจัดวางอุปกรณ์ที่เป็นระเบียบและซับซ้อน ห้องควบคุมหลักประกอบด้วยจอแสดงผลความละเอียดสูง ระบบคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับ AI รุ่นล่าสุด และระบบสื่อสารที่สามารถรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างฐานยิงกับหน่วยบัญชาการ ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ยังใช้ระบบควบคุมการนำวิถีแบบผสมผสาน ทั้งการนำวิถีด้วยดาวเทียม GPS GLONASS ระบบนำวิถีด้วยอินฟราเรดและเรดาร์ค้นหาเป้าหมายอัตโนมัติ ซึ่งทำให้การโจมตีมีความแม่นยำสูงมาก ในส่วนของระบบขับดันขีปนาวุธนี้เลือกใช้เชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่เผาไหม้ได้ยาวนานและมีเสถียรภาพสูงกว่ารุ่นเก่าๆจุดเด่นสำคัญคือสามารถทำความเร็วได้เกินกว่า 5 มัคในเวลาไม่กี่วินาทีหลังการปล่อย การเร่งความเร็วระดับนี้ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามจะสามารถสกัดกั้นได้ทัน สมรรถนะโดยรวมถูกจัดให้อยู่ในระดับที่น่าทึ่ง ขีปนาวุธนี้มีพิสัยทำการไกลกว่า 500 กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่สำคัญทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายบนพื้นดินและเรือรบในทะเล ระบบนำวิถีที่แม่นยำทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนขององค์การโจมตีต่ำกว่า 10 เมตร หมายความว่าเมื่อปล่อยไปยังเป้าหมาย ระบบแทบจะมั่นใจได้ว่าการโจมตีจะตรงจุดที่กำหนดไว้จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบกับขีปนาวุธรุ่นก่อนหน้าที่ไทยเคยมี เช่นรุ่นที่พัฒนาร่วมกับต่างประเทศ เราจะเห็นว่ารุ่นใหม่นี้เหนือกว่ามากทั้งในด้านระยะทาง ความเร็วการพรางตัวจากเรดาร์และความแม่นยำยิ่งไปกว่านั้นยังมีการเสริมระบบต้านการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Counter Countermeasure ECCM เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เทคโนโลยีตัดสัญญาณ GPS หรือทำการโจมตีไซเบอร์ได้ง่ายๆ นอกจากสมรรถนะที่น่าทึ่งแล้วสิ่งที่หลายคนสนใจคือเรื่องของต้นทุนและราคา จากข้อมูลที่หลุดออกมาและการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ คาดว่าระบบขีปนาวุธใหม่นี้มีมูลค่าการจัดหาต่อหนึ่งระบบอยู่ระหว่าง 1,500 ล้านถึง 2,000 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่ก็สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่บรรจุอยู่ภายใน หากรวมค่าใช้จ่ายในการวิจัยพัฒนาและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับ ค่าลงทุนทั้งหมดอาจสูงกว่านี้หลายเท่า สำหรับกองทัพไทยแล้วการมีระบบขีปนาวุธแบบนี้ประจำการ ไม่เพียงแต่เสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้าน และส่งสัญญาณให้มหาอำนาจต่างๆ เห็นว่าไทยกำลังยกระดับขีดความสามารถทางทหารเข้าสู่ยุคใหม่อย่างจริงจัง เมื่อเรามองในมิติด้านความมั่นคง ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประเทศว่าหากเกิดสถานการณ์ตึงเครียด ไทยก็จะมีอาวุธที่สามารถป้องปรามภัยคุกคามได้ทันที การมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำย่อมทำให้คู่ต่อสู้ต้องคิดหลายครั้งก่อนจะกระทำการใด ๆ ที่เป็นการละเมิดอธิปไตย ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็สร้างความสนใจจากนานาชาติอย่างมาก เพราะเจสโซร์ถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ การที่ไทยเลือกติดตั้งระบบขีปนาวุธใหม่นี้ที่นั่น สื่อถึงการคุมพื้นที่และเส้นทางการเคลื่อนกำลังในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่เองที่ทำให้หลายประเทศต่างจับตามองพัฒนาการของกองทัพไทยอย่างใกล้ชิด หากพูดถึงดีไซน์โดยรวมต้องบอกเลยว่าภายนอกดุดันภายในล้ำสมัยสมรรถนะเหนือความคาดหมายและราคาที่สะท้อนถึงคุณค่าของเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ การเปิดเผยครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นสัญญาณสำคัญว่าประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ นี่ก็คือการรีวิวระบบขีปนาวุธใหม่ล่าสุดของไทยที่เจสโซร์ที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หวังว่าคุณคงได้เห็นภาพที่ชัดเจนทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะการทำงานและราคาที่คาดการไว้และถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวใหม่ๆมาฝากกันอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ